เนื้อส่วนแก้มของปลานะคะนึกถึงเวลาถ้ากินแกงส้มปลาช่อนแปะซะบ้านเราก็จะมีหลายคนชอบกินกระพุ้งแก้มก็ที่เดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนหัวส่วนครีบส่วนหางที่ไม่ใช้ก็ส่งไปทำปลาป่นแล้วก็เอาน้ำมันออกด้วยค่ะเอาไปทำน้ำมันปลาเพราะฉะนั้นแปลว่าใช้ประโยชน์ได้ทั้งตัวเลยค่ะ เมื่อได้ก้อนชิ้นเนื้อปลาพร้อมขายก็จะเก็บสต็อกไว้ในห้องอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสเพื่อรักษาความสด ภายในห้องนี้ก็จะมีชั้นวางปลาเป็นชั้นๆนะคะตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยก็จะเป็นชิ้นส่วน ก้อนเนื้อปลาที่ตัดออกมาที่เราเห็นก่อนหน้านี้วางอยู่เป็นชั้นๆ และนำออกมาซับด้วยกระดาษแค่หมาดๆห่อด้วยกระดาษสีเขียวบรรจุลงกล่องโฟมโดยใช้น้ำแข็งช่วยรักษาความสดไว้ตลอดการเดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าหรือภัตตาคารร้านอาหารปลายทางส่วนที่ส่งออกต่างประเทศจะส่งออกเป็นตัวเท่านั้นค่ะ ในห้องนี้นะคะจะมีปลาที่รอส่งออกไปขายทั้งในประเทศใกล้ๆแล้วก็ในต่างประเทศถ้าเป็นในประเทศก็จะใส่กล่องโฟมใส่น้ำแข็งแบบที่เราเห็นแต่ถ้าเป็นส่งไปต่างประเทศก็คือจะไปเป็นตัวๆเลยแบบในกล่องนี้ค่ะ เมื่อได้ไขปริศนาราคาระดับโลกของเนื้อปลาทูน่ากันเรียบร้อยแล้วต่อก็ได้เวลาออกเดินทางอีกครั้งเพื่อไปตามหาแหล่งที่มาของปลาทูน่าเลี้ยงจากฟาร์มในประเทศญี่ปุ่นค่ะ อาจารย์คะแล้วจากเมืองที่เราอยู่เนี่ยค่ะเราจะไปที่เมืองที่มีฟาร์มเลี้ยงปลาได้ยังไงอะ
ค่ะเมืองที่มีฟาร์มเลี้ยงปลาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเลยนะคะอีกเกาะหนึ่งเลยอยู่เกาะชิโกกุอยู่ที่จังหวัดเอฮิเมะชื่อเมืองเอ่ออุวาจิมะ
ค่ะ ค่ะ การเดินทางออกจากศูนย์กลางของประเทศสู่ฟาร์มปลาต้องเริ่มจากเครื่องบินบินข้ามเกาะไปยังเกาะชิโกกุค่ะเกาะเล็กๆในหมู่เกาะใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยทะเลและมีเกาะกำบังคลื่นลมไว้อีกสามด้านจึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการประมงค่ะ ก็มาถึงสนามบินมัตสึยาม่าที่เกาะชิโกกุ จากนั้นต้องต่อรถยนต์และขึ้นรถไฟ ไม่นึกเลยว่ากว่าจะ เจอบ้านเกิดของปลานี่จะยากขนาดนี้ ไม่น่าหลงไหลในความอร่อยเลยอะ บรรยากาศสองข้างทางในเมืองนี้นะคะจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบทแล้วก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมทำนาทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อเดินทางจากเมืองศูนย์กลางความเจริญของเกาะสู่เมืองเกษตรกรรมริมทะเลที่เป็นแหล่งเลี้ยงปลาชื่อเมืองอุวาจิมะในจังหวัดเอฮิเมะค่ะ สถานีรถไฟอุวะจิมะถึงแล้วเมืองที่มีปลา ไม่ไหน เมืองอุวาจิมะถือเป็นเมืองชนบทเงียบสงบ มีภูมิประเทศสวยงาม เป็นภูเขาสูงกลางเกาะ ลาดเรื่อยต่ำลงมาเป็นเมืองบนที่ราบเชิงเขา ชาวเมืองเกือบทั้งหมดเป็นเกษตรกร ทำไร่ทำสวนตามไหล่เขาและทำฟาร์มประมงชายฝั่ง มีชื่อเสียงมากทั้งฟาร์มไข่มุกและฟาร์มปลานานาชนิด เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงค่ะ ต้องเดินทางกันต่อโดยเรือประมงของชาวบ้าน กว่าจะได้เห็นหน้าเจ้าปลาทูน่าเลี้ยงของชาวญี่ปุ่นตัวเป็นๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เรือของทางไดจิจะพาเราออกไปดูกระชังเลี้ยงปลาที่อยู่ในทะเลไกลออกไป ท้องทะเลจากฝั่งเมืองอุวาจิมะนั้นสมกับเป็นแหล่งประมงชื่อดังของประเทศนี้ เพราะมีเกาะแก่งน้อยใหญ่ล้อมรอบ ป้องกันคลื่นลมที่จะเข้ามาทำลายกระชัง เราจึงมีโอกาสได้เห็นกระชังเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ ลอยละเกะละกะมากมายสุดลูกหูลูกตานั่นเอง ยิ่งเรือแล่นไกลออกมาจากฝั่งมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งเห็นกระชังเลี้ยงปลาค่ะลอยอยู่ในทะเลเยอะมากไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะ เรือมาจอดเทียบให้ข้างกระชัง อาจารย์อาจารย์ค่ะตรงนี้ตรงนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเป็นบริเวณฟาร์มเลี้ยงปลาของบริษัทไดนิจิอีกแห่งหนึ่งของเขาค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วไอ้
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปแบ่งนู้น
ไปไปกัน ออกเรือจากฝั่งมาเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงบริเวณกระชังที่เลี้ยงปลาที่เขาพามาดู ซึ่งกระชังนี้จะกลมๆแล้วก็ใหญ่มากๆด้วย ชาวประมงที่พาต่อออกมาบอกว่ากระชังปลารูปวงกลมสีดำที่เห็นอยู่นี้คือกระชังเลี้ยงปลาทูน่าครีบน้ำเงิน จึงมีขนาดใหญ่และโครงสร้างที่แข็งแรงมาก มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมตร ไปจนถึง สี่สิบ เมตร และลึกลงไปในน้ำประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ แต่ละกระชังสามารถเลี้ยงปลาทูน่าได้มากถึง หนึ่งหมื่น ตัว การเลี้ยงปลาทูน่าครีบน้ำเงินในญี่ปุ่นอยู่ระหว่างการพัฒนานะคะ ยังไม่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ปลาให้ออกไข่มาเลี้ยงต่อได้ จึงจะต้องจับลูกปลาจากธรรมชาติมาเลี้ยงในกระชัง จนเติบโตได้ขนาดตามต้องการ ก็จะช่วยเรื่องสนองความต้องการปลาในตลาดได้ แต่ยังลดการจับปลาทูน่าครีบน้ำเงินในธรรมชาติไม่ได้อยู่ดีค่ะ ปลาทูปลาทูน่าตัวใหญ่มาก ส่วนกระชังรูปสี่เหลี่ยมสีส้มจะเลี้ยงปลา yellowtail หรือปลาฮามาจิในภาษาญี่ปุ่น ปลายอดนิยมในการทำปลาดิบอีกชนิดหนึ่งของชาวญี่ปุ่น ขนาดกระชังใหญ่เล็กไม่เท่ากันแล้วแต่คนเลี้ยง แต่จะลึกประมาณ หก เมตรค่ะ ปลาหางเหลืองมีชื่อหลากหลายตามอายุ และจะถูกเรียกว่าปลาฮามาจิตอนที่ยังมีขนาดเล็ก มักจะพบในน่านน้ำญี่ปุ่น เป็นปลาที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ไขมันพอเหมาะ ชาวญี่ปุ่นถือว่าปลาฮามาจิเป็นปลาที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งในการทำซาชิมิ และหากปลาทูน่าเป็นปลายอดนิยมอันดับหนึ่งในการทำซูชิ ฮามาจิก็ถือเป็นอันดับสองที่เกาะกันมาแบบติดๆค่ะ
ที่เรือลำนู้นนะคะกำลังให้อาหารปลาทูน่าอยู่
อาหารที่ใช้เลี้ยงปลาในกระชังแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ คือเลี้ยงด้วยปลาสด ตามหลักการปลาใหญ่กินปลาเล็กค่ะ ปลาเล็กที่เอามาเลี้ยงปลาทูน่าให้ดูในวันนี้คือปลาอาจิ เป็นปลาในตระกูลแมคเคอเรลค่ะ และลูกปลาซาบะ
เป็นลูกปลาซาบะจะเป็นหนึ่งในอาหารของ ปลาทูน่าที่เลี้ยงไว้อะค่ะ
ส่วนอาหารอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นอาหารปลาสำเร็จรูปค่ะ
หน้าตาคล้ายๆมูลวัวปั้นบ้านเรามากๆ กลิ่นก็จะเหมือน เหมือน อาหารสุนัข อันนี้ให้อาหารปลาแบบ พื้นๆธรรมดาชาวบ้าน อันนี้เครื่องให้อาหารปลาค่ะ เขาจะเอาอาหารใส่เครื่องแล้วก็ยิงลงไปให้ปลากินได้เลย
ฟาร์มเลี้ยงปลาแถบนี้ถือเป็นอุตสาหกรรมหลักหล่อเลี้ยงเมืองแบบครบวงจร เพราะเมื่อปริมาณปลาเลี้ยงมากอาหารปลาก็ต้องมากตามไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
จนต้องมีทั้งโกดังและโรงงานผลิตอาหารอยู่ในพื้นที่ ซึ่งก็ต้องการปลาเล็กปลาน้อย หรือกุ้งตัวเล็กๆ เพื่อเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอาหารปลาจำนวนมหาศาลนั่นเองค่ะ การเลี้ยงปลาในกระชังก็ต้องให้อาหารทุกวันนะคะ จนกว่าปลาทูน่าจะอายุได้ สองถึงสาม ปีค่ะ จึงจะสามารถจับขึ้นมาได้ นี่คือวิธีการจับปลาทูน่าแบบดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่คนเลี้ยงปลาของบริษัทไดนิจิสาธิตให้เราดู ซึ่งเป็นวิธีการปกติค่ะที่ชาวญี่ปุ่นจับปลาทูน่าในธรรมชาติ
เบ็ดที่ใช้เกี่ยวปลาตัวเล็กไปล่อปลาทูน่าขึ้นมาให้ดู